ฮับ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  ฮับฮับอะไรจ้าอ่ะเร็วๆตุ้งตุ้งตุ้ง แบะแบะ แบะ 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 เอีย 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 มาอะไรคะ วันนี้พามาดู Weißdorn นะคะนิชากิน Weißdorn นี่นะคะ เป็นต้นแบบนี้ นี่ มืด นี่ค่ะ ช่วงนี้มัน แก่จัดแล้ว นี่นะคะ ลูกจะเป็นสีแดงๆแบบนี้ค่ะ แล้วข้างในมันจะเป็นแบบประมาณนี้ นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วใบเขาจะเป็น แฉกๆแบบนี้ค่ะ ทานได้ค่ะรสออกหวานๆนิดนึง แล้วเนื้อจะเป็นแบบทรายๆนี่ทานอยู่ <laughs> ได้ไหมคะ เนี่ยค่ะ คือแบบ ประโยชน์เขาเยอะมากเลยนะคะ ใครไม่รู้จักดูไว้นะคะนี่ทานได้ ทานได้ นี่ค่ะ ลูกก็เป็นแบบนี้ตอนนี้ช่วงมันแดงๆดำๆแล้วนะคะ บางคนก็เอาไปทำแยม นิชาอร่อยไหม มามาอะไร มามาอะไรลูก นะ ไหนนิชาโชว์ให้แม่ดูดิ Weißdorn เป็นยังไงคะ นี่เอาไหมเอาใหม่เอาใหม่ เอาอันใหม่เนี่ยเฮีย เฮีย ยังจะมาเก็บตรงพื้นให้หมาหมาอีก น้ำ เอาเม็ดออก แทะ อือฮึ ขอบคุณค่ะ ชะ อันนี้นะคะต้นอยู่แถวแถวป่านี่แหละ ข้างแม่น้ำ มีเกิดขึ้นทั่วไปค่ะ นี่ นะ นี่ ช่วงนี้กำลัง เยอะนะคะ ดูดีๆนะคะมันมีอะไรที่แบบคล้ายๆกันด้วยนะ แต่อันนี้มันคือ Weißdorn ทานได้ค่ะ อึ๊บเนี่ยค่ะ แบบนี้เลยอันนี้ชัดเจน นิชา นิชา นิชาหม่ำหม่ำ นิชาหม่ำหม่ำ Weißdorn เหรอลูก ป่ะ